ที่จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราแน่นอนเราจำกันได้แหละว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุปะทะชายแดนไทย
ค่ะ
ครับ
กัมพูชานะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปอยู่ยังศูนย์อพยพนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยพอได้กลับบ้านผู้อพยพได้กลับบ้านของตัวเอง
อืม
ปรากฏว่าไปเจอเรื่องของลมพายุที่พัดพาหลังคาบ้าน
อ้าว
จนปลิวว่อนแบบนี้อีก
เอานี่ไม่ได้เกี่ยวกับการปะทะอะไรทั้งนั้นนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เออ
ค่ะ
ตอนแรกบ้านมันก็
อืม
ดูแข็งแรงดีนะคะพอกลับมาอีกทีหลังคาไม่อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ลมพายุจัดการเขาให้อีกแล้วนะคะเป็นสภาพบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านคลองมะขามตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่คือเป็นแบบนี้4หลังคาเรือนเลยนะคะถูกลมพายุพัดพังเสียหายช่วงเช้ามืดของเมื่อวานเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากภัยธรรมชาติครั้งนี้ ในกอบเจ้าของบ้านค่ะในกอบอายุ57ปีบอกว่าช่วงตอนตี 4ทุกคนในบ้านหลับสนิทค่ะแต่ต้องสะดุ้งตื่นหนีตายออกจากบ้านเพราะว่าพายุพัดหอบหลังคาบ้านไปทั้งหมดเลยนะคะตนเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยเพิ่งพาการอพยพมาอยู่ที่บ้านไม่นานคือก่อนหน้านี้ไปอยู่ศูนย์พักพิงกลับมาทีนี้นะคะพอกลับมายังมาเจอพายุซัดบ้านพังซ้ำอีกค่าเสียหายเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยประมาณ 50,000 บาทค่ะ
ตีข้าวพาว่าน้อยเอาส่วนน้อยเลยว่าน้อยเลย มันก็อยู่ไม่ต่ำกว่า50,000พอสังกะสีก็เห็นสภาพการดูก็รู้นะ เพิ่งเริ่มทำเนี่ยก่อสร้างมายังไม่ทันเสร็จคิดว่าเสร็จวันนี้ไง ก็เลยมันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่มีอะไรที่จะทำละ ก็ต้องรอดูว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยจุนเจือเห็นใจมากเพราะเรามีปัญญาทำสะสมมากว่าจะได้ทำมาเนี่ย
แล้ว แล้วถ้าเกิด
มันไม่ใช่น้อย
ฝนตกแล้วไปนอนที่ไหนครับ
ก็ต้องอพยพไปก่อนไม่รู้จะบ้านลูกชายหรือว่า บ้านญาติๆแถวๆข้าบ้านไก่เรือนเคียงเนี่ย
ส่วนที่จังหวัดชุมพรองค์การบริหารส่วนตำบลสะพรีได้ปักธงแดงตลอดแนวชายหาดทุ่งวัวแล่นเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยคลื่นลมแรงกันอีกแล้วค่ะขอความร่วมมือห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดเนื่องจากว่าคลื่นลมในทะเลเนี่ยมีกำลังแรงมากนะคะอาจเกิดอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยถ้าเกิดลงไปในช่วงนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะว่ายน้ำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรจะเสี่ยงเลยจังหวัดชุมพรขอเตือนชาวเรือผู้ประกอบการเรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 7 ถึง 9 มกราคมนี้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าสภาพอากาศมันแปรปรวนลมกระโชกแรงและคลื่นสูงด้วยแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามประกาศเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดกันด้วยไปในพื้นที่ภาคเหนือกันบ้าง คนละอารมณ์กันเลยทั้งดูนั่งชิล
ค่ะ
ชิคชิคใส่หมวกไหมพรม
อืม
ตอนย้อน <chuckles>
คุณมันอย่างนี้
ตอนย้อน
ตอนย้อน
จริงๆ
จริงๆตอนย้อน
มันอย่างนี้จริงๆมันหนาวจริง
ค่ะ
คือแล้วตอนเช้าๆเขาก็จะมานั่งแบบว่ารับแดด
หนาวเนาะ
เออค่ะ
อุ่นๆ เออ
ค่ะอากาศจะเย็นต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่ามีมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนที่แผ่มาปกคลุมไทยตอนบนก็เลยจะทำให้พื้นที่ภาคเหนืออุณหภูมิลดลงอีก 3-5 องศาเลยนะในช่วงวันที่
โอ้
7-11 มกราคมพื้นราบอุณหภูมิเฉลี่ย 9-17 องศาส่วนยอดดอยนี่ก็คือโอ้โหเลขตัวเดียวแบบน้อยๆเลยอ่ะ 2-3 องศาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็มีน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วยแน่นอนค่ะว่าอากาศดีๆแบบนี้ก็ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยว
ครับ อืม
สวยจัง
คนไปกันคึกคักแล้วอากาศก็ดีนะคะเย็นสบายคือเลขตัวเดียวกันแล้วนะบนยอดดอยนะคะหลั่งไหลกันเข้าไปอย่างต่อเนื่องในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยโอกาสอุณหภูมิจะต่ำสุดเนี่ยอาจจะแตะ1องศาได้เลย
อืม ครับ ฮะ
นี่คือดูเหมยขาบกันเหรอคะส่องไฟดูเหมยขาบกันเนาะ
ไปส่องเหมยขาบ
เออไม่ใช่มีกรอบอะไรแต่อย่างใด
เหมยขาบ
<laughs> ไม่ใช
<chuckles> เหมยขาบนะ
เหมยขาบ
่
ตอนเช้าต้องตื่นเช้านะคุณถึงจะได้เห็นแต่ว่าหลายคนก็จะตื่นกัน
ค่ะ ค่
อุ้ย
อากาศเย็นๆฉ่ำๆคุณผู้ชมแล้วก็ใครที่แบบว่าขึ้นไปกินหมูกระทะเนาะ
ะ ค่ะ
เออ
ฟินนะคะ
ฟินฟินฟิน
ฟินฟิน
แล้วเหมยขาบไม่ได้เหมือนหาดูยากเลยนะเหมือนสามารถเดินแบบโดยทั่วไปเลย
นะ เออ
ริมทางเป็นทางยาวเลยนะคะคุณผู้ชมคราวนี้ในพื้นที่กรุงเทพเองก็ไม่ได้น้อยหน้านะคะคุณผู้ชมอย่างเช้าวันนี้ทีมงานของเราเช็คอุณหภูมิมาให้
ครับ อืมอืม เออ
จตุจักรนี่
โอ้
เผลอๆข้างนอกเย็นกว่าที่เราจัดรายการอยู่แล้วเนี่ยในสตูดิโออาจจะเย็นน้อยกว่าข้างนอก
<chuckles> เออขึ้นเออวันนี้เขาเปิดแอร์กี่ตัวไม่รู้ <chuckles> คือถ้าเกิดเปิดแอร์หลายตัวข้างในจะฉ่ำนิดนึงเออ
แต่ก็รู้สึกค่ะ
เขตจตุจักร18 องศา
ครับ
เดินมารู้สึกถึงลมปะทะผิวหนัง
ใช่ไหม
อืมอืม
เย็นๆอยู่นะคะ
18 องศานะคะแล้วก็อาจจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆฟินๆแบบนี้ไปยาวๆอาจจะไปถึงช่วงวันเด็กเลยก็ได้
อืม อ๋อวันเด็กก็คือจะได้ไปเที่ยวกันแบบ outdoor แบบว่า
ท่ามกลางอากาศเย็นสบายนะคะเพราะว่าช่วงนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนยังคงแผ่ปกคลุมตอนบนของประเทศไทยนะคะทำให้พื้นที่ตอนบนของเราเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะอุณหภูมิลดลงอีก
อากาศเย็นๆอ๋อ ครับ
1-2 องศาเซลเซียสนะคะอย่างอีสานเองเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่
ค่ะ
8 องศาเลยเหนือต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 10 องศาแต่ภาคใต้เองตอนบนเย็นก็จริงค่ะแต่ว่าตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนตกนะคะเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองกันด้วยในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ